สวัสดีครับผมมากินข้าวนำกันพี่น้อง มาบรรยากาศข้างนอก นอกบ้าน บรรยากาศ สวนแตง มาครับเดี๋ยวเมนูไปซีมื้อนี้นะครับก็ นึ่งหัวปลาคือเก่าละพี่น้องครับไปเอาตับหัวหน่อยมาพี่น้องมา เฮ็ดหัวหน่อยเกียบต้ม ครับ แก้ว โอ้เวียนห้องเอ้ย เสียแก้วหลาด แก้วขมๆ ผักกระบอกพี่อย่างนะครับมีแตงมี ทั่วแปบ ข้าวเหนียวฮ้อนๆหรือเอาละพี่น้องเลย มาครับ หนึ่งหัวปลาผักลวก ครับก่อนที่กินก่อนที่แซ่บก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษพี่น้องบ่กินดิบนะ มันแซ่บอยู่กับคนมัก ครับ โอ้ครับ ฟังเสียงนกเสียงหนูเอาบรรยากาศ ไฟมันเงาสีเป็นตาย มั่งหัวปลาไม่ต้องเลย อากาศดีพี่น้องเย็นด้วยข้างนอก พี่น้องมากินดิบจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ไปซื้อตับงัวหน่อยมามื้อเช้า อยากกินก้อยมึงสิเด้พี่น้อง นั่งอยู่หลังบ้าน จักมีเสียงอย่างเงี้ยครับพี่น้องครับ รถปั๊มเปีย รถหมอ ไอ้ความเด้อ ครับมึงเนี่ย ข้าวแลงพี่น้อง ตับสดๆหวานหวาน แรกๆว่าให้มันจุแก้วมันขม <laughs> เลยก้อยซะ หัวปลามันได้ดีพี่น้อง เนี่ยก็ได้หลาย คักแท้ๆพี่น้องเว้ยหวานช่วยๆ นั่งหัวปลาพี่น้อง เหมือนงี้ครับ 4 ยูโรพี่น้องตับงัวน้อย แซ่บ ตับสด ข้าวแลงพี่น้องข้าวเช้าบ่ได้กินหรอก แม่มิ่มมาเลย ช่วงบ่มีช่วงเฮ็ดงานพี่ซีกินข้าวคาบเดียว ครับตับสด ผักหวานดี ได้บรรยากาศพี่น้องเลย จักเสียงอหย่างเป็นเสียงอหย่างทั้งนอกบ้าน ครับมีไงพี่น้อง แม่มิ่มมาเลยห้องออกมาข้างนอก ครับ เสียงน้อยๆแต่ก็ชอบอยู่พี่น้อง เขาจะมาเปิดโรงเรียน โอ้แม่มิ่มไม่ใส่ ถือกินปลาแดกดิแม่นิ่ม มาจากมันตอมดอกแตงมือคือ ดอกบักแตงมือที่หลายมันมาตอม โอ้ สดๆด้วยพี่น้อง คืออยากกินทีนี้พี่น้องคืออยากกินตับ ลาบตับงัวหน่อย แล้วย่างไปซื้อมาเส่านะพี่น้อง คือผู้ในเมืองหมด <laughs> ก็ต้องคืออย่างอย่างกินหยังก็แซ่บไปพี่น้องเด้อ ใส่ดีของผมเบิดขวดพอดี ได้สั่งแม่บ้านออกมาอยู่ กินมาหัวปลา กินไปหัวหนึ่งพี่น้อง แซ่บตับงัวหน่อยเนี่ย <laughs> แซ่บตับงัวหน่อยพี่น้องเอ้ย ดินอย่างน้อ ซื้อว่าแพ็คหนึ่งพี่น้องกินผู้เดียว80 บาทเงินไทย ได้2 ตับ พี่น้องเว้ย แซ่บหลาย เตรียมจานอาญะเลย คำยังไงกันคำ แกงตับ เอามันเบิดกันพี่น้องนะ เสียของ หอม กินหัวหนึ่งหัวปลามันเหมือนกับพี่น้อง ครับ คลิปกิน ก้อยตับงัวน้อยกับนึ่งปลานะครับเนาะกับผักเกลือหน่อยข้าวเหนียว พีซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับและถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านหน่อยเลยพี่น้องเด้อ